กลับมาพบกับผมต่อนะครับผมกับ ไทยแลนด์แม็กที่สุดเขตวัดราชโอรสช่วงที่สองครับ ก็อาจจะมีข้อผิดพลาดบางประการยังไงก็ขออภัยคุณผู้ชมด้วย อาจจะจับเป็นได้คลาดเคลื่อนบ้างหรือว่าสีอาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนบ้าง ยังไงก็ขออภัยคุณผู้ชมด้วยครับ นะก็จะเป็นจุดที่ แบบมีความคล้ายคลึงกับทางจีนเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผสมผสานกันเหมือนแบบเอาของจีนมาผสมด้วยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่ แล้วก็จะมีซุ้มตรงนี้ด้วยครับ นี่เป็นช่องออกเลย นะครับอ่ะ แล้วก็ด้านนี้ก็มีเหมือนทางฝั่งนั้นเลยนะ เนี่ยเหมือนกันเลย นะครับ โอเคเดี๋ยวเข้าไปด้านในกันครับ มีพระนอนด้วย อ่ะ นี่ครับด้านนี้ สวยมากๆพระนอนครับยาวมากจริงๆนะครับ ต้องห่างขนาดนี้ครับ ถึงจะเห็น ในช่วงที่กว้างมากๆ เนี่ยครับโอ้โหขนาดนี้เลยทีเดียว เหมือนต้องเอาสองภาพมาต่อกัน ถึงจะได้ นะ คราวนี้เดี๋ยวออกมาทางด้านนอกกันครับแต่ก่อนจะเจอด้านนอกครับพรมเขาน่ารักมากครับ โอ้มีฮิปโปยีราฟลิงม้าลายสิงโตนะครับผม ครับพระพุทธไสยาสน์นาชนินชินสากยะ บรมสมเด็จสันเพชยะพุทธบพิตรหลวงพ่อพระนอน นะครับผมพระประธานวิหารพระพุทธไสยาสน์วัดราชโอรสครับ ว่าเมื่อกี้เราอยู่ด้านนอกด้านนั้นใช่ไหมเป็นโซนหนึ่ง คราวนี้มาอีกโซนหนึ่ง อันเนี้ยโซนเนี้ย เหมือนเขาแบบ มาโซนโซนเนี้ยคล้ายๆกับวัดโพ หรือวัดสุทัศน์ อ่าเออมีความคล้ายคลึงกันอยู่ ใช่ครับผสมผสานกัน แต่ ถ้าจะให้ แบบ รู้เลยว่าเป็นวัดราชโอรส ต้องต้องเห็นมุมนี้ครับเพราะว่าวัดสุทัศน์กับวัดโพไม่มี ใช่ครับใช่ ใช แต่ฉันจะค่อยๆออกมานะครับ แต่สวยมาก ด้านนี้นะ ใช่มีสไตล์ความเป็นจีนอยู่ ใช่ครับ ด้านนี้โอ้โหด้านบนนี่สวยจริงๆนะครับมีลายปูนปั้นที่สวยงามมากๆนะครับ โอ้โห อย่างนี้คุณผู้ชมคงพลาดไม่ได้แล้วแหละ นะ ถ้ามาแถวแบบฝั่งธนอะไรอย่างเงี้ย สักช่วงประมาณภาษีเจริญธนบุรีจอมทอง ก็วัดนี้นี่ควรจะเป็นหนึ่งในลิสต์ที่ต้องมานะครับผมเป็นวัดที่ต้องแวะให้ได้นะครับ ใช่ด้านนี้สวยมากนะครับ จะเป็นแบบเหมือนหลังคาเป็นด้านเนี้ย คือสีน้ำตาลส้มๆสวยงามมากๆนะครับ ใช่ อย่าลืมครับ มาวัดราชโอรสให้ได้ สวยจริงแล้วด้านบนนี่คือแบบเป็นการแบบสวยมากๆนะ มันเอาแบบรูปภาพมาปะมาแปะอยู่ด้านบน ตรงนี้เลยครับ ใช่ พระพุทธรูปอยู่ด้านนี้ ใช่ครับด้านนี้ครับนี่ด้านนี้ครับ อย่าลืมเข้าไปด้านในด้วยนะครับถ้ามีโอกาสโอเคหมดแล้วเนอะโหนี่ก็วนมาที่เก่าแล้วโอเคครับเบรกครับผม